สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ฮาสาดรถจริงนะครับหรือว่าฮาสาดรถเครื่องนะจ๊ะ อ่ะวันนี้เราก็ พามาชม feeling การขับขี่กับเจ้า Ducati Diavel นะฮะปีสองพันสิบสามคันนี้แล้วกันนะครับ โอ้ย ตื่นเต้นนะ มันเป็นรถที่ เรียกได้ว่าทรงเนี่ยมันโคตรเท่ ฮะขับแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแบทแมนนะ <laughs> จริงๆรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแบทแมนยังไงไม่รู้ ขออนุญาตปรับมุมกล้องนิดนึงอะ ฮะ รุ่นนี้ไม่ต้องใช้กุญแจนะ เนี่ย มาถึงกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะ อ่ะสตาร์ทไม่ติดนะ อ่ะมาเลยฮะ จอดนานไปนิดนึงฮะ อ่ะ ไปฮะ น้ำมันจะหมดด้วยนะ อ่า ขออนุญาตหลบหลุมน้ำนะครับอืมโอ้ย ผมวันนี้เวียนมาหาพี่ชายสุดที่รักนะฮะเฮียตีนะฮะ ก็ ทำคลิปไปด้วยเลยนะกันนะ อืม รถอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ อาจจะ ไม่ได้ซัดกันได้แบบเต็มที่นะ ก็ Ducati Diavel นะฮะเครื่องก็ พันสองร้อยนะฮะซีซีเนี่ยเอาเป๊ะๆเนี่ย มันอยู่ประมาณพันพันพันเกือบเกือบพันสองร้อยนะจำเลขเป๊ะๆไม่ได้นะฮะ มันเกือบมันเกือบพันสองนะฮะ ทรงรถมันก็นี่ฮะ ทรงรถมันก็เป็นแบบคุยเซอร์นะคล้ายๆแบบว่าฮาเล่นะ อันนี้มหาลัยเกษมบัณฑิตนะฮะ เราอยู่เส้น เกษมบัณฑิตนะ น้ำหนักรถก็เรียกว่าใช้ได้นะ หนักใช้ได้ หนักใช้ได้ อย่าได้ทำล้มนะเอาขึ้นยากพอสมควรนะฮะ ด้วยขนาดที่มันใหญ่แล้วก็เครื่องที่มันใหญ่นะครับ มันก็เลยทำให้ น้ำหนักมันเยอะมากฮะ ล้อเนี่ยขนาดหลังล้อหลังเนี่ยใหญ่มากนะ ไฟแดงนานมากครับ <laughs> ก็จะมีโหมดสามโหมดนะในการขับขี่นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในโหมดที่ สปอร์ตสุดนะฮะก็จะมีโหมด sport touring urban นะครับ จอเนี่ยมันจะมีสองจอนะมีจอด้านล่างกับจอด้านบนนะจอด้านล่างจะเป็นจอสีนะฮะ กับจอด้านบนจะเป็นจอขาวดำนะครับ ก็จะแบ่งแยกชัดเจนนะครับด้านล่างก็จะบอกค่าต่างๆด้านบนก็จะบอกเกี่ยวกับเรื่องอุณหภูมิแล้วก็ รอบเครื่องนะฮะแล้วก็เลขไมล์นะแล้วก็ พวกสัญญาณไฟก็จะอยู่ตรงนี้หมดนะ เป็นรถที่หนักแต่ว่าพอเวลาคล่อมแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันมีน้ำหนักที่มันหนักนะ รถทุกคันฮะขอให้คุณตั้งตรงนะฮะต่อให้มันจะหนักแค่ไหนนะครับมันก็จะไม่หนักเราก็จะสามารถคุมรถได้นะครับ โอเคฮะ อ่า โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ย บึงหัวสัสๆบอกเลย โอ้โห เสียงท่อซาร์เนี่ย กำลังดีนะ ดังดังไม่ได้แบบผู้ดีนะผมว่ามันดังแบบโหดนะ ฮะแทรกการจราจรนิดนึงฮะ รถเขาจะเลี้ยวขวานะเราก็ไม่กล้าแทรกนะ ก็ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับการแทรกการจราจรนะฮะอาจจะ กว้างกว่าทรงสปอร์ตนะ แต่ผมมองก็ไม่ได้กว้างไปกว่า naked รุ่นอื่นๆนะ ตอนนี้ความร้อนเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดองศานะครับ ผมใส่ขาสั้นมาก็รู้สึกได้นะว่ามันมีไอร้อนเนี่ยปะทะอยู่ที่ช่วงแข้งทางขวานะ แข้งขวา มันจะร้อนฝั่งนี้ก็เพราะว่าคอท่อนะมันวนอยู่ฝั่งฝั่งขวานะ เป็นธรรมชาตินะฮะ แต่ถ้าคุณ ปัญหานี้มันจะหมดไปนะฮะถ้าคุณใส่ขายาวนะครับ อยู่ผมเองผมขับชิวๆนะผมก็เลยแบบว่าเออขาสั้นนะ แต่จริงๆก็ควรใส่ขายาวแหละ ในการขับรถนะเพื่อความปลอดภัยของเราเองนะครับ ฟีลลิ่งในการคุมรถนะไม่ยาก บอกเลย แต่ต้องเกาะคันเร่งให้ดีหน่อยเพราะว่าถ้ามันแบบว่า พอไปมุดนึงเนี่ย มันมาเลย อย่างเงี้ย <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้ยโหดชิบหาย โอ้โหบิดหน้าตั้งอ่ะเนี่ยบิดหน้าตั้งอ่ะไอ้สัตว์ โอ้โหขอขออนุญาตหยาบคายนะฮะขอโทษนะ หลุดปากหลุดปากขอโทษนะ เนี่ยเครื่องเทสเซต้านะฮะ มันจะมีอารมณ์แบบ backfire นะ โอ้โหไอ้เหี้ย ดึงหน้ากลัวว่ะ ไม่กล้าเปิดหมดอะเอาจริงๆปกติถ้าแบบว่ารถที่ผมมั่นใจอะผมจะใส่เปิดคันเร่งเนี่ยหมดปอกเลยนะอันนี้ผมก็ต้องค่อยๆเปิดนะ กลัว <laughs> เปิดเม็ดไม่ได้นะ แล้วทรงแม่งโคตรเท่ แล้วบอกเลยว่าเบรกที่ Ducati ให้มานะครับ มันมันพอดี มันมันแทบจะเกินด้วยนะผมว่าเบรกเบรกดีมาก โอ้โหไอ้เนี่ย เปิดเครื่องเร่งแล้วแบบว่าไม่ค่อยอยากจะพูดเลยฮะ โอ้ยโอ้ย เสียงนี่โหด โหดจริงอะ ไม่กล้าเปิดอะเอาจริงอะ <laughs> เนี่ยเจอทางนี้ผมจะไม่กล้าเปิดเลยอะ <laughs> กลัวกลัว รถติดซะงั้นนะ ตอนนี้อุณหภูมิหม้อน้ำอยู่ที่แปดสิบเจ็ดองศานะฮะ วันนี้อากาศไม่ร้อนนะ ถือผมถือว่าไม่ร้อนนะมันครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็เริ่มมีไออุ่นนะปะทะจากทางขวานะ ใครกลัวว่ามันจะร้อนนะแนะนำใส่ขายาวนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าผมชินแล้ว อืม วิธีชื่นใจฮะ เสียงของเครื่อง Test Data เนี่ยมันเป็นเสียงที่ค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงนะ แตกต่างจาก Desmodus ของ เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก นะครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็นคำคู่นะ มันเลยมีเสียงการจุดระเบิดที่ถี่ขึ้น แต่ก็ได้พละกำลังที่ดีมากกว่านะ สไตล์เครื่องยนต์เนี่ย มันผมรู้สึกว่า ช่วง torque เนี่ยมันได้ทั้งต้นกลางแล้วก็ช่วงปลายมันก็ได้เพิ่มมาอีกนะ จาก Desmodus นะ โอ้ยเหี้ย เปิดแค่ครึ่งเดียวนะเมื่อกี้ ไม่กล้าเปิดหมด โอ้ยโอ้ย โอ้ย ตอนนี้ความร้อนอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดองศานะ ก็ร้อนนะ ร้อนทางขาขวาอย่างเดียวนะ แต่ไม่ใช่ร้อนในแบบที่ว่าโอ้โหร้อนชิบหายอะไรอย่างงี้นะ โอเคมันร้อนๆนะ โอ้โหเหี้ยแม่งเปิดนิดเดียวแม่งมาว่ะ โค้งนี้อันตรายฮะนี่ฮะ ถนนหลวงนี่เราเล่นกับมันไม่ได้นะฮะ ถ้ายิ่งถนนที่เราไม่เคยวิ่งมาก่อนเนี่ย เราไม่รู้ข้างหน้าเป็นยังไงเราไม่ควรเล่นกับมันเลยฮะ โอ้ย ท้องมันมหาโหด โอ้ อื้อหือ backfire อ่ะ อื้อหือ มา ขับแล้วมันแบบ นี่ฮะ มันจะลงใจ <laughs> อธิบายไปก็พูดไม่ถูกอะ อ่า ก็วันนี้ก็พอประมาณนั้นกันนะสำหรับ Ducati Diavel นะฮะปี สองพันสิบสาม นะฮะ โฉมนี้น่าจะเป็นโฉมแรกนะ โอ้โห ต้องจับ จับแฮนด์ให้แม่นนะ แม่งโหดจริงว่ะ โอ้ย โหดสัตว์ โหดสัตว์นะโหดสัตว์ โอเคฮะวันนี้ก็พามาชม feeling นะการขับของ Diavel นะฮะ ว่าไหนมันมีความสมบูรณ์ขนาดไหนนะ เผื่อเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ ชอบคันนี้แล้วก็ ไม่ได้มา test นะก็ถือว่าคลิปนี้ ผมมา test ให้ดูแล้วกันนะครับ ยังไงชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะพยายามเอารถในร้านเนี่ยเอามารีวิว ทุกคันนะจะพยายามนะ เอาออกมารีวิวทุกคันเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกด้วยนะลูกค้าก็เรียกร้องหลายคนมากผมอยากดูคันนั้นคันนั้นคันนั้นนะฮะแต่ว่าด้วยความที่ ฝนแม่งตกนะ แต่ผมก็ไม่ได้มีโอกาสได้ได้ทำนะ เพราะฝนมันตกนะ อ่ะโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับใครชอบเจ้าคันนี้นะฮะก็สอบถามได้นะฮะ ขายถูกๆครับสองแสนหกหมื่นเก้าพันนะครับสองแสนหกหมื่นเก้าพันเท่านั้นนะจ๊ะโอ้โหโคตรถูกนะฮะโอเคครับยังไงก็ไปพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ